ก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับการพูดคุยตัวเต็มวันพั้นแมนในตอนที่ 220 ซึ่งเป็นตอนล่าสุดที่เพิ่งปล่อยออกมาเลยนะครับสำหรับเนื้อหาในตอนนี้ก็พูดได้ว่าเตรียมตัวที่จะปูเข้าสู่บท Neo Hero เต็มทีแล้วนะครับซึ่งบท Neo Hero เนี่ยก็ยังเป็นบทณปัจจุบันที่ในเวอร์ชัน Webcomic เนี่ยกำลัง on air ตัวนี้อยู่นะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าในเวอร์ชันฉบับภาพสวยเนี่ยจะตีความหรือเพิ่มเนื้อหาต่างๆในเหตุการณ์นี้เข้ามายังไงกันบ้างเอาเป็นว่ากลับไปรับชมคลิปกันก็อย่างเช่นเคยครับในคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีการสปอยเนื้อหาในอนาคตบางส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยครับผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยและเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่าเปิดตอนมาภาพจะตัดมาที่บูที่เป็นหนึ่งใน Neo Leader ของ Neo Hero ครับซึ่งตัวบูครับกำลังดูหน้าจอตัวจับสัญญาณของตัวเองอยู่ก่อนจะพูดว่านี่คือจุดที่เขาหายไปสินะ C City ก็คือ Z City นั่นแหละครับโดยมันก็จะมีการอธิบายไว้นะครับว่าณปัจจุบันตัว C City เนี่ยได้ถูกปล่อยทิ้งร้างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากอีเวนต์สมาคมฮีโร่ปะทะสมาคมมนุษย์ประหลาดเพราะงั้นที่นี่เนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ดีที่สุดถ้าจะเอาหน้ากากหวานมาซ่อนตัวซึ่งตัวบูเนี่ยก็ทำสีหน้าเซ็งๆครับเพราะการจะตามตัวหน้ากากหวานในเมืองรกร้างอย่าง C City เนี่ยมันต้องอาศัยจำนวนคนในปริมาณมากและเขาเนี่ยก็เลยรู้สึกโคตรเซ็งสุดๆเลยเนื่องจากว่าทางสมาคมฮีโร่เนี่ยมันเข้ามาขัดขวางเขาไว้ครับก่อนภาพเหตุการณ์เนี่ยจะ flashback ย้อนกลับไปในตอนที่ตัวไซตามะได้บอกหน้ากากหวานว่าจับไว้ให้แน่นๆนะและไซตามะเนี่ยก็กระโดดพาหน้ากากหวานหนีออกมาจากสวนสนุกในตอนนั้นเนี่ยตัวบูได้ตามมาด้วยครับซึ่งตัวบูก็แบบพยายามเร่ง speed ชุด battle suit ของตัวเองนะครับด้วยความเร็วทั้งหมดที่พอจะทำได้เพื่อไล่ตามตัวไซตามะให้ทันแต่ระหว่างที่ตัวบูจะกระโจนเข้าโจมตีใส่ตัวหน้ากากหวานและไซตามะนั้นตัวเจนอสก็ได้โผล่เข้ามาขวางทางบูไว้และได้พูดขึ้นมาว่าแกคิดกำลังจะทำอะไรอยู่นะหยุดความคิดไว้ตรงนั้นซะแล้วบูกับเจนอสก็ได้ไปยืนหยุดพูดคุยกันบนตึกแห่งหนึ่งครับโดยทางฝั่งของบูเนี่ยก็ได้เป็นคนเปิดก่อนนะครับอสูรไซบอร์กนี่นายมาทำอะไรอะทางฝั่งของเจนอสก็ได้สวนกลับไปแล้วแกล่ะเป็นใครกันแน่ก่อนที่ตัวบูจะทำสีหน้าเหมือนกับเสียดายเพราะว่าตอนนี้ตัวไซตามะและหน้ากากหวานได้ไปไกลสุดลูกหูลูกตาของบูแล้วครับบูได้ถามกับเจนอสไปว่านี่นายคิดจะทำอะไรอะนายก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอว่าโปฮีโร่ออกมาจากที่เกิดเหตุพร้อมกับมนุษย์ประหลาดแบบนั้นตอนนี้เนี่ยก็มีรายงานไปทั่วแล้วนะการที่ทางสมาคมฮีโร่จะปิดเป็นความลับเนี่ยมันทำแบบนั้นไม่ได้แล้วหรือว่านี่คือสิ่งที่ทางสมาคมฮีโร่ต้องการทางสมาคมฮีโร่กำลังคิดที่จะปกป้องหน้ากากหวานไม่สิไอ้มนุษย์ประหลาดตัวนั้นอยู่ใช่ไหมและไอ้เจ้าหัวโล้นเมื่อกี้มันเป็นใครกันทำไมมันถึงเคลื่อนที่ได้เร็วขนาดนั้นว่าแล้วตัวบูเนี่ยก็ตั้งท่าเตรียมตัวต่อสู้พร้อมกับบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยไม่สู้ดีเอาซะเลยนะอสูรไซบอร์กแต่ว่ามันจะจบดีหรือจบแย่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคำตอบของนายแหละนะซึ่งทางฝั่งของเจนอสก็ได้พูดกับบูไปว่าฉันสามารถตรวจจับพลังงานจากแขนขวาของนายได้ ดูเหมือนว่าตัวนายเนี่ยจะสวมใส่อาวุธไม่สิพวกชุดพิเศษอยู่สินะแต่ว่านั่นมันเป็นของที่คนธรรมดาไม่สามารถสวมใส่ได้ไม่ใช่หรือไงผู้ที่ไม่ได้ลงทะเบียนเป็นโปรฮีโร่จะไม่สามารถพกพาอาวุธได้นายไม่รู้เรื่องนั้นอย่างนั้นเหรอว่าแล้วเจนอสเนี่ยก็ตั้งท่าเตรียมตัวยิง beam ใส่เหมือนกันครับก่อนที่ตัวบูจะสวนกลับไปว่าแหมเจนอสก่อนที่นายจะเป็นฮีโร่เองนายก็พกอาวุธเต็มตัวไม่ใช่หรือไงฉันตรวจสอบประวัติของนายมาคร่าวๆแล้วเหมือนกันแล้วอีกอย่างนะฉันไม่ใช่ประชาชนธรรมดาซะหน่อยฉันคือบูฮีโร่อันดับต้นๆจากทางนีโอฮีโร่ต่างหากล่ะพอได้ยินแบบนั้นทางด้านของเจนอสก็ลดอาวุธลงก่อนจะบอกว่านีโอฮีโร่อย่างนั้นเหรอโอเคอย่างนั้นก็ไม่มีเหตุผลที่เราจะไปต้องต่อสู้กันสินะทางฝั่งของบูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนสินี่นายเข้ามาขัดขวางฉันนะอย่างน้อยก็ตอบคำถามของฉันมาหน่อยว่าเจ้าหัวล้านผ้าคลุมไหล่นั่นมันอะไรกันเจ้านั่นจะทำอะไรกับหน้ากากหวานกันแน่ทางฝั่งของเจนอสก็เลยตอบไปว่าตัวเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะทุกการกระทำต่อจากนี้ไปไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางสมาคมฮีโร่และตัวเขาเองก็ไม่สามารถคาดเดาได้เหมือนกันเนื่องจากตัวอาจารย์ไซตามะไม่ถูกจำกัดด้วยกฎเกณฑ์ใดๆตัวอาจารย์จะเคลื่อนไหวตามที่ใจตัวเองอยากปรารถนาพอได้ยินแบบนั้นตัวบูก็เลยบอกว่าเฮ้ยอะไรกันนี่นายโอเคกับเรื่องนี้จริงๆงั้นเหรอเอ๊ะเดี๋ยวก่อนอาจารย์ไซตามะนายไม่ได้เป็นฮีโร่คลาส S อย่างนั้นเหรอก่อนที่ตัวเจนอสจะกระโดดหายไปโดยไม่สนใจบูครับซึ่งตัวบูก็ได้กลับมานั่งพูดคุยและทบทวนกับตัวเองเกี่ยวกับทางสมาคมฮีโร่ที่ว่าตอนนี้เนี่ยพวกมันอาจจะซ่อนลักลมคมในอะไรบางอย่างไว้อยู่และในตอนนั้นนะครับจู่ๆก็มีสัญญาณดังเตือนมาว่าตอนนี้มีมนุษย์ประหลาดปรากฏตัวขึ้นแล้วเหตุการณ์เนี่ยจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งพวกเพื่อนบ้านของไซตามะอย่างฟอร์เต้บัตเตอร์ฟลาย DX แล้วก็ลุงกบครับซึ่งตัวฟอร์เต้เนี่ยได้ถอนหายใจเฮือกใหญ่แล้วแบบ พอได้ยินแบบนั้นแล้วเพื่อนๆก็เลยบอกว่าเอ้ยฟอร์เต้มึงถอนหายใจดังเกินไปแล้วนะถอนหายใจบ่อยจนเริ่มน่ารำคาญแล้วเนี่ยอย่างบัตเตอร์ฟลาย DX เองก็บอกว่าหากมึงมีอะไรอยากจะพูดก็พูดมาซะแต่กูบอกไว้ก่อนเลยนะว่าไม่ให้ยืมเงินเด็ดขาดก็ที่ทางด้านของฟอร์เต้ครับจะบอกว่าก็ตอนนี้เนี่ยฉันถูกพวกทางนีโอฮีโร่สอดแนมอยู่นะสิแถมค่าตอบแทนเนี่ยก็ดีมากเลยนะเจ้าพวกนั้นเนี่ยมาทาบทามฉันแล้วด้วยบอกว่าพวกเขาอ่ะอยากให้ท่านฟอร์เต้คือมันเรียกตัวเองว่าท่านฟอร์เต้เลยนะเว้ยเข้าร่วมกับทางนีโอฮีโร่หน่อยรายได้ต่อเดือนเนี่ยมั่นคงแน่นอนนะได้ตั้งเกือบ2เท่าจากทางสมาคมฮีโร่เลยพอได้ทีไอ้ฟอร์เต้เนี่ยก็ขิงใหญ่เลยครับว่าหรือจริงๆแล้วพวกเขาอาจจะมองเห็นพรสวรรค์ที่ถูกซ่อนเอาไว้ของฉันอยู่และไม่อยากให้มันเนี่ยถูกฝังกลบไปแบบเปล่าประโยชน์กันนะฉันรู้สึกว่าฉันเนี่ยเหมือนกำลังจะทอดทิ้งพวกนายยังไงก็ไม่รู้สิขอโทษนะเพื่อนๆถ้าเกิดฉันไปอยู่กับทางนีโอฮีโร่แล้วก็พวกนายต้องอยู่กันให้ได้นะก่อนที่ในตอนนั้นลุงกบกับบัตเตอร์ไฟ DX จะชูขึ้นมาแล้วบอกว่าพวกกูเองก็ถูกทาบทามเหมือนกันมึงละเมอเพ้อพบส้นตีนอะไรอยู่เนี่ย <laughs> พอเห็นแบบนั้นไอ้ฟอร์เต้ที่ทำสีหน้าแบบเอ๊ะทันทีเลยครับ ก่อนที่ในตอนนั้นนะครับก็จะมีการพูดคุยกันว่าจะยังไงจะไป Neo Hero ไหมซึ่งตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในช่วงกำลังคิดกันอยู่ครับว่าจะไปหรือเปล่าแต่ว่าข้อเสนอเองก็ถือว่าไม่เลวเลยนะครับเพราะว่าทาง Neo Hero เนี่ยสามารถจัดหาอาวุธชุดที่อยู่อาหารทุกอย่างให้แบบได้ครบครันหมดเลยครับเรียกว่าเป็นข้อเสนอที่แบบใครๆก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจอ่ะแถมเงินเนี่ยก็ได้มากกว่าเดิมตั้ง2เท่าด้วยซึ่งมันแตกต่างกับทางสมาคมฮีโร่ครับที่เขาเนี่ยไม่เคยคำนึงถึงความปลอดภัยของทางฮีโร่เลยและยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับด้วยความมั่นคงของ Neo Hero ครับเขามีพวกระบบปฏิบัติการ AI ซึ่งไอ้เจ้า AI พวกนี้เนี่ยจะทำการคิดวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆและส่งข้อมูลไปยังฐานทัพของ Neo Hero หมายความว่าเวลาเกิดเหตุขึ้นครับทาง AI จะเริ่มรวบรวมข้อมูลและคัดฮีโร่แบบทีม3คนบุกเข้าไปทำภารกิจโดยคำนึงว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องได้เปรียบศัตรูเอาจริงนะให้ feel เหมือนแบบเกโรเกโรในอีเวนต์สมาคมฮีโร่ปะทะสมาคมมนุษย์ประหลาดเหมือนกันครับซึ่งตอนแรกนะครับก็ดูเหมือนว่าทั้ง3คนเนี่ยรู้สึกสนใจใน Neo Hero อยู่เว้ยแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็เหมือนนึกขึ้นมาได้แบบว่าอ้าวแล้วใครจะดูแลน้องโปจิล่ะก่อนภาพจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของไอ้แบ็กสเปิร์มนะครับกำลังนั่งกินแซนด์วิชอยู่คือตอนนี้เนี่ยไอ้แบ็กสเปิร์มมันรู้สึกว่าเอ้ยพวกมนุษย์มันกำลังแตกคอกันเองแล้วว่ะแต่ถ้าถามว่าพวกฮีโร่เนี่ยน่ากลัวไหมในสายตาของแบ็กสเปิร์มไม่ว่าเป็น Neo Hero หรือทางสมาคมฮีโร่เองคำตอบคือไม่ครับคือตอนนี้ตัวแบ็กสเปิร์มเหมือนมันยังมีแผนที่อยากจะกลับไปยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งอยู่นะเว้ยแต่มันรู้สึกว่าสิ่งที่น่ากลัวจริงๆเนี่ยมันคือการที่ทางสมาคมฮีโร่มันไม่มีการคัดกรองเว้ยมันเลือกที่จะมอบใบอนุญาตฮีโร่ให้กับสัตว์ประหลาด2ตัวนั่นคือทัตสึมากิกับไซตามะนั่นเองครับเพราะงั้นทางด้านของแบ็กสเปิร์มก็เลยมองว่าในอนาคตถ้าแบบไม่มีเสี้ยนหนามพวกนี้แล้วเนี่ยยังไงท่านแบ็กสเปิร์มของเราเนี่ยต้องกลับมายิ่งใหญ่และพังอาจอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนฮะก่อนที่ในตอนนั้นนะครับตัวไซตามะจะเดินมาแล้วบอกว่าโอสฉันกลับมาแล้วในระหว่างไปเดินเล่นเนี่ยฉันซื้ออาหารหมากลับมาด้วยนะทางฝั่งของ Butterfly DX ที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ด่าไซตามะใหญ่เลยครับแบบว่าเฮ้ยไซตามะอะไรกันเนี่ยนายซื้อแบบนี้มาได้ยังไงโปจิจังกินไม่ได้นะเวลาจะให้อะไรนายต้องคำนึงถึงโภชนาการด้วยสินี่นายเนี่ยเพิ่งซื้ออาหารหมาที่ถูกที่สุดมาไม่ใช่หรือไงวะทางฝั่งของไซตามะก็บอกว่าเงียบปากแล้วให้โปจิแดกไปซะก่อนที่ทางด้านของ Butterfly DX จะบอกว่าไม่ได้นี่มันอาหารสำหรับสุนัขโตนะและเนี่ยโปจิจังอ่ะเพิ่งอายุประมาณ4เดือนเท่านั้นเองโถเอ้ยแล้วฉันจะไปนีโอฮีโร่ได้ไงล่ะฉันฝากนายดูแลโปจิไม่ได้หรอกแบบเนี้ยเดี๋ยวฉันจะออกไปซื้ออาหารหมาหน่อยก็แล้วกันกลายว่าทุกคนเนี่ยไม่ไปนีโอฮีโร่เพราะเป็นห่วงน้องโปจิครับคือถ้าฝากไว้กับไซตามะเนี่ยอาจจะไม่รอดก่อนที่ในตอนนั้นเนี่ยจะมีเสียงดังตะโกนไล่หลังมาว่าเฮ้ยฮีโร่คลาส A โล้นพระคุมไหลพวกฉันเนี่ยตามหานายมาตั้งนานเลยนะฉันจะให้นายมาในฐานะผู้นำของพวกเราพอได้ยินแบบนั้นไอ้พวกฟอร์เต้อะก็นึกว่าแบบเฮ้ยนี่มันนีโอฮีโร่มาชวนไซตามะเข้ากลุ่มอย่างนั้นเหรอวะแล้วก็ตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยครับซึ่งถ้าใครอ่านเวอร์ชัน webcomic มาแล้วก็น่าจะรู้นะครับว่าตัวจริงของไอ้พวกที่มาตะโกนตามหาไซตามะนั้นคือใครใช่ครับไอ้พวกนั้นเนี่ยก็คือสมาคมที่ไม่รับความเป็นธรรมในการตั้งชื่อจากทางสมาคมฮีโร่นั่นเองครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในตัวเต็มวันพั้นแมนตอนที่ 220 นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเนื้อหาในตอนนี้ถูกใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยอย่างน้อยเนี่ยน้องโปจิก็ยังโผล่มาให้เราได้รู้สึกแบบอุ๊ยน่ารักคาวาอี้อะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะเอาเพื่อนๆคิดเห็นไงกับตอนนี้กันบ้างลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยครับแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากจะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าสวัสดีกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่ถ้านึกถึงแอปสตรีมมิ่งต้องนึกถึงเรา NF STREAMING